สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติวันวิทยาศาสตร์ไทยกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันวิทยาศาสตร์ไทยตรงกับวันที่เท่าไหร่ ประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคม เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ และเด็กๆทราบหรือเปล่าคะ เพราะเหตุใดถึงกำหนดให้วันที่ 18 สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเล่าให้ฟังนะคะ ด้วยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 พระผู้นำแห่งสยามประเทศด้านวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะด้านดาราศาสตร์ พระองค์ทรงคำนวณปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวง ณ บ้านคลองลึก ตำบลหว้ากอ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2411 ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำที่สุด ซึ่งพระองค์จึงได้รับการยอมรับจากนักวิทยาศาสตร์ในยุคนั้น